ขอบพระคุณแม่มากนะจ๊ะ ที่ให้ฉันกับลูกขึ้นมาอยู่บนเรือนใหญ่ด้วยกัน
ถ้าแม่พวงทองไม่ขอร้อง อย่าคิดว่าหล่อนจะได้มาเหยียบบนเรือนนี้อีก ตั้งแต่หล่อนกลับมาเหยียบที่เรือน ก็มีแต่เรื่องเดือดร้อน เรื่องแก้วเจ้าจอมโดนมดกัดคราวที่แล้วอย่าคิดว่าฉันจะเชื่อคำสาบานนางยี่สุด หล่อนมันน่าสงสัยที่สุด ถ้าหล่อนรังแกหลานฉันอีกแล้วก็ฉันไม่เอาหล่อนไว้แน่
แม่สีจันทร์ และดวงยี่หวาอะไรอยู่ไหน
เมื่อตะกี้ยังวิ่งเล่นอยู่ที่หน้าห้องอยู่เลย
แต่ที่ฉันเดินผ่านมาฉันไม่เห็นแล้วนะ
เป็นไงลูกชอบไหมจ๊ะ แบบนี้เขาเรียกว่าตุ๊กตาฝารัง
คุณบุหลันเจ้าคะ บ่าวที่เรือนท่านเจ้าพระยาเอาข้าวมาส่งให้เจ้าค่ะ
สงสัยเจ้าคุณพ่อจะเป็นห่วงน่ะ
คุณบุหลันจะไปตรวจนับดูก่อนไหมเจ้าคะอยู่ที่หน้าเรือนนี้เองเจ้าค่ะ
ได้ แก้วเจ้าจอมเล่นคนเดียวก่อนนะลูกนะเดี๋ยวแม่รีบมานะ นี่อ่ะ ไป เจ้าค่ะ ดวงยี่หวา ดวงยี่หวาแย่งตุ๊กตาน้องใช่ไหมลูก แย่งของคนอื่นมันดีไหมจ๊ะ ถ้างั้นนะขอตุ๊กตาคืนให้น้องนะลูกนะ นี่ลูก อ่ะแก้วเจ้าจอม น้าต้องลงโทษดวงยี่หวานะลูกนะ จะได้ไม่ไปแย่งของเล่นใครอีก ขอมือด้วยจ้ะ ถ้าอยากได้ น้าจะซื้อให้นะลูกนะ แบมือมาจ้ะ
อีบุหลันมึงกล้าตีลูกกู
แม่นายสีจันทร์เข้าใจผิดแล้วนะเจ้าคะ
ไม่ได้ด้วยเล่ห์ ฉันจะเอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ ฉันจะเอาคาถามัดไว้ ถ้าใครจะ